พญามารที่โคชสารคีรีเมฆาไพรพลโหเฮละมามากลายเนรมิตแขนมือมีมากมายขวาซ้ายข้างละพันมุ่งมั่นมา ทั้งมีดทั้งขวานทั้งค้อนสอนจากลาวเหล็กและประตักหลากอาวุธนานาทั้งหน้าหลังพลังโยธา สั่งหมู่มารเสนามาจัดการ จงจับสิทธัตถะละกุมารไว้มีโอกาสเมื่อใดให้ประหารห้ามหันฟันแทงให้แหลกรานจับเท้าเหวี่ยงข้ามคานมหาสมุทรไป หมู่เทพเทวาธมหาพรหมนั้นฟันหายใจสั่นหนีกันวุ่นวายทิ้งให้พระองค์เดียวได้อยู่สู้กับอันตรายพระองค์เดียว เสนามารใหญ่น้อยละห้อยเหียเกิดไว้วันสั่นเพลียต่างแลเลี้ยวพญามารพานโกธาจนหน้าเสียวสำทับขับเกี่ยวเข้าจู่โจม ว่าพระกุมารเป็นแค่บุรุษเป็นเพียงมนุษย์เกิดมาจากเปลือกตมมิควรมิเหมาะมิสมอยู่เหนืออำนาจของเราดังลมที่ลอยไป พระโพธิสัตว์เห็นชัดยิ่งเหลียวมองทุกสิ่งแล้วไม่ได้หวั่นไหวถึงไรญาติขาดมิตรสนิทในทวยเทพหนีไกลกลัวหมู่มา ทรงนึกถึงบารมีสามสิบทัศทั้งทานศีลปรมัตถบารมีนั้นที่บำเพ็ญเป็นเวลามาช้านานเป็นอาวุธยุทธการต้านภัยรี พญามารมองพระโพธิสัตว์ที่โรดโกรธจัดใหญ่ไม่หลีกหนีทั้งร้องสั่งไพรพลโจมตีด้วยหลายหลากอาวุธมากมีโดยเร็วไว ทั้งหาฝนทานเพลิงเปลวไฟร้อนก้อนศิลาน้ำร้อนตกหลังไหลแต่พอตกต้องไกลพระวรกายกลับเป็นพวงมาลัยไปทุกที อาวุธยุทธมารประหารเข้าใส่กลายเป็นดอกไม้บูชาพระมุนีด้วยพระสมสิงสบารมีเป็นข่ายคุ้มมารรุมย่ำยีในทุกทาง เมื่อไม่สามารถเอาชนะพระโพธิสัตว์พญามารเปลี่ยนวิธีกำจัดพระโพธิสัตว์นี้ได้เว้นวาง โดยกล่าววจีของการเกิดมีรัตนบัลลังก์ที่สิทธัตถะประทับนั่งเกิดด้วยพลังบารมีของตน โดยอ้างหมู่มารเป็นพยานยืนยันคำอ้างเสนามารทั้งหลายก็ต่างรับอ้างสมจริงยิ่งด้วยเหตุผล พระโพธิสัตว์วรัตนบัลลังก์มงคลประทับนั่งอยู่เกิดเพราะผลด้วยบารมีตนบำเพ็ญมา พญามารว่าใครจะมาเป็นพยานให้พระมุนีชี้หัดลงไปเป็นพยานให้คือพระจุฑา จากนั้นพระองค์ก็ทรงเอื้อนเอ่ยถึงพระวาจาว่าดูก่อนว่าสุนทรานางธรณียามนี้อยู่ไหน แม่ธรณีวสุนทรายินวาจากล่าวของพระโพธิสัตว์เจ้าก็ผุดมาเฝ้าแล้วกล่าวออกไป ว่าข้าพระบาทจะขอประกาศมิอาจเก็บไว้แต่ปุเรชาพระองค์ได้สร้างกุศลไว้ล้นอนันต์ พระองค์ทรงเพียรบำเพ็ญบารมียิ่งใหญ่ สี่อสงไขยแสนมหากาพย์เกินนับประมาณ แต่น้ำทาคิโนทกที่ตกมานั้นสู่เกศาหม่อมฉันเป็นพยานได้อย่างดี นางจึงบีบน้ำจากมวยผมนั้น เกิดวารีลัน ไหลหลังเพิ่มทวี พญามารเสนามารต่างเพ่นหนีคลื่นอุทกวารีรีบหนีไปไม่คืนมา ส่วนช้างคีรีเวถูกน้ำซัดเซลอยล่องพา ไปสู่ธารามหาสมุทรสุดกว้างไกลทุกมารแหวกว่ายหนีสับสนไม่คิดผจญหารต่อตีไม่คิดราวีเพ่นหนีไป ฝ่ายพญามารยกมือสองพันละขึ้นวันทา ละทิ้งศาสตราอาวุธทุกอย่างลงทันใด อัศจรรย์ใจยอมแพ้พ่ายพระบารมีเลื่อมใสยินดีและศรัทธาชื่นชมบุญญาบารมี ยกย่องคุณความดีว่าเลิศไม่มีผู้ใดจะมาเสมอเหมือนได้ทั้งไตรโลกา ข้าขอวันทาด้วยกายวาจาและมโน เมื่อเวลาสายันดวงตะวันมิทันจะอัสดงคต พระโพธิสัตว์ก็กำจัดหมู่มารที่มุ่งหมายมาผจญ ให้ปราชัยพินาศ มิอาจมาต่อตีราวีได้อีกต่อไป ต่างหนีตายหายหน้า มิกล้ามาก่อกวนพระองค์อีก ขณะนั้น ฝูงเทพทั้งพรหมบริษัท ซึ่งกระจัดกระจายหนีภัยหมู่มาร ไปสถิตอยู่บนขอบเขาจักรวาล ต่างจ้องเนตรทัศนาการพญามารกับพระโพธิสัตว์ว่า ใครจะมีชัยใครจะพ่ายแพ้ ครั้นเห็นหมู่มารแตกซ่านพ่ายแพ้แก่พระโพธิสัตว์ มิอาจหาญสู้พระบารมีของพระองค์ได้ ต่างองค์ต่างดีพระทัย แซ่สองสาธุการประสานสับเสียงสนั่นลั่นนภากาศ พร้อมมาน้อมนมัสการถวายนามแด่พระโพธิสัตว์ว่า พระอนันตชินราช ด้วยเหตุอันน่าอัศจรรย์ที่ว่า พระสิทธัตถกุมารนี้เป็นเพียงมนุษย์ แต่มีพระบุญญาธิการอันสูงสุด สามารถชนะพญามารและหมู่มารผู้มีฤทธานุภาพมากเห็นปานนี้ได้ ฝ่ายพระโพธิสัตว์ ก็คงดำรงตั้งพระสติมั่น บนรัตนบัลลังก์อย่างสงบแน่วแน่เพื่อการบรรลุพระสัพพัญญูต่อไป
สาธุค่ะ อันอันก่อนอื่นขอกราบน้อมกราบขอบพระคุณวัดเกตุมเจ้าค่ะ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่คุณเพลินพรมแดนค่ะ แล้วก็แม่แจ้ขอ ทำหน้าที่ พุทธบริษัทสี่ ฝากไว้กับ ชาวโลกที่เป็นชาวพุทธ หรือไม่ใช่ชาวพุทธก็ก็ไม่ไม่ได้กีดกันนะคะ ก็วันนี้เป็นวันสำคัญนะคะ เป็นวันหนึ่งปีจะวนมาหนึ่งครั้งก็คือวันที่วันคืนวันเพ็ญเดือนหก สิบห้าค่ำเป็นวันที่ พระองค์ทรงตรัสรู้แจ้งโลกนะคะ แล้วก็นี่เป็นวาระที่สองนะคะ วาระที่หนึ่งก็เป็นวันที่ก็วันตรงกับวันนี้อะค่ะ วันคืนวันเพ็ญเดือนหกนี่แหละค่ะ สิบห้าค่ำนี่แหละค่ะ พระจันทร์เต็มดวงนี่แหละค่ะ ก็เป็นวันที่พระองค์อุบัติขึ้นในโลกก็เป็นวันประสูตินะคะ เป็นสองวาระนะคะที่ตรงกัน แล้วสุดท้ายก็จะเป็นวันเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานก็จะตรงกันอีก วันนี้เป็นวัน ชาวโลกชาว ทั้งโลกนะคะ เขายอมรับว่าเป็นวัน สากลโลกค่ะ คำว่าสากลโลกโลกรับรู้ไปทั้งโลกนะคะ ยอมรับทั้งโลกนะคะ ก็ขอ โมทนาบุญ กับชาว เฟซบุ๊ก ที่ติดตามนะคะ แล้วก็ชาวโลกโซเชียลที่ติดตามแม่แจ้ไม่ได้บังอาจเพียงแต่ มาเล่าฝากไว้ ต่อลูกหลานรุ่นหลัง เพื่อประโยชน์ ไม่มากก็คงจะมีมั่งอนุโมทนาบุญค่ะ ก็ นี่แหละค่ะ วันนี้ก็อย่างที่คุณคุณเพลินเพลินแดนท่านได้แต่งแล้วก็ เป็นธรรมะ ภาษาพูดนะคะร้องแต่พูดนะคะจะมีหนึ่งเดียวในในโลกค่ะ ไม่มีอีกหรอกค่ะ ถึงจะมีก็มีแนวอื่นค่ะ นี่ค่ะพระศาสนา จะมี สิ่งมหัศจรรย์อยู่อยู่อยู่ไม่มี ขาดไปนะคะ ก็อย่างที่ว่าเนี่ยค่ะ ทีนี้ ก็ ขอฝากหน่อยนะคะ วันนี้ เป็นวัน มหามงคลไม่รู้จะ มหามงคลจนจนไม่คำว่ามหามงคลก็ยังไม่สะใจค่ะเป็นวันที่ มนุษย์โลกทั้งโลกต้องอ่าต้องทำความศรัทธาและต้องน้อม พระธรรมคำสอนไปพิจารณานะคะแค่พิจารณาก็เกิดมหาบุญค่ะเพราะว่าจิตมันมาเองไม่ได้เพราะมันมีมารกั้นเพราะมันมีอุปสรรคกั้นเหมือนพระพุทธเจ้าเจอมารก่อนจะตรัสรู้นะคะมารมันมายกทัพกองทัพมานั่นแหละค่ะ อันนี้รายละเอียดผู้ปฏิบัติจะเข้าใจนะคะคำว่ามารนะคะ ก็คือเป็นกรรมนั่นแหละค่ะกรรมทั้งหลายทั้งปวงมันจะมารุมเอายอดยอดยอดสุดท้ายนะคะแต่พระองค์ไม่ยอมแพ้ต่อกรรมต่อเวทนานะคะ ที่ว่า กลยุทธ์ของมารมันสร้าง กองทัพเพื่อจะยับยั้งไม่ให้พระองค์ตรัสรู้นะคะเอาเป็นว่าพูดสั้นๆนะคะ อธิบาย เราสู่หลานผู้หลานไปศึกษาอีกทีนี่แหละค่ะพระพุทธศาสนา มีหลักฐานแล้วมี เดือนวันพศ ยืนยันนะคะว่าตอนไหนตอนไหนเป็น เดือนไหนพศไหนนะคะ เห็นชัดๆอย่างนี้แหละค่ะแล้วที่ชัดที่สุดคือ เมตตาไม่มีประมาณเมตตาไม่แม้แต่มดตัวหนึ่งก็ทรงสั่งไว้ว่าหนึ่งชีวิตห้ามฆ่านะคะเออนี่แหละค่ะ วันนี้ก็เลยจะ ขอแถมหน่อยนะคะว่า สาธุสาธุสาธุนะคะที่ เหตุเกิด เกี่ยวกับหลวงปู่แสงนะคะเออ เห็นสาธุชนคนโลกทุกทุกระดับชั้นทุกทุกทุกระดับปัญญาเอ่อออกมาปกป้องหลวงปู่นะคะออกมาแสดงความ ศรัทธาแล้วไม่ให้ใครล่วงเกินเอ่อพระศาสผู้รักษาพระศาสนาค่ะหลวงปู่คือผู้รักษาพระศาสนาเอ่อเป็นเบอร์หนึ่งด้วยค่ะ ทีนี้ขนาด คนแตะต้องแค่เฉพาะ สาวกองค์เดียวนะคะแค่องค์เดียวหลวงปู่สวงองค์เดียวค่ะ ท่านยังพากันลุกฮือขึ้นมา ปกป้องขนาดนี้เห็นแล้วก็อัศจรรย์ใจค่ะเลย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 ถือเลยถือว่าโอ้อัศจรรย์แท้ ถ้าท่านตื่นขึ้นมาทำพร้อมๆกันแทบจะทั่ว ประเทศไทยแทบจะไม่มีใครจะไม่รู้แล้วค่ะโอ้อันนี้สาธุสาธุ ขอแม่แจ้ก็เลยถือโอกาสนะคะขอให้ท่านตื่นมารับรู้เรื่องพระศาสนาจะมีการล้มล้างศาสนาเรานะคะศาสนาพุทธนะคะก็ให้ท่านตื่นมารับรู้เรื่องนี้ถ้าถ้าชุดนี้ตื่นมารู้แบบนี้มั่งมาแล้วมาช่วยกันแบบแบบที่รักษาหลวงปู่เนี่ยค่ะถ้ามาตื่นฮือฮาแป๊บเดียวนี่ค่ะเอ่อรู้กันไปทั่วหมดโอ้สาธุนะคะขอเชิญ ขออ่า ท่านอาจจะยังไม่รู้เฉยๆนะคะถ้าท่านรู้ท่านก็คงจะเป็นแบบนี้ค่ะถ้าถ้าขนาดแค่เคสเดียวล่วงเกินแค่สาวกองค์เดียวท่านก็ยังสละชีวิตขนาดนี้ ท่านสละทุกอย่างได้ขนาดนี้แล้วถ้าเผื่อท่านรู้ว่าล่วงเกินพระพุทธเจ้าล่ะคะล่วงเกินพระศาสนาก็หมายถึงล่วงเกินพระพุทธเจ้านะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านรู้ขนาดนี้ชุดนี้ค่ะชุดนี้ก็แม่แจ้เลยขอ น้ำใจไม่คือจะว่าขอไม่ได้หรอกนะครับน้ำใจก็ว่าก็พูดไม่ถูกอีกบางทีก็ไม่รู้จะเปรียบเทียบอะไรขอศรัทธาขอความที่ท่านมี ต่อพุทธศาสนาเนี่ยออกมาปกป้องแบบนี้ล่ะค่ะ เอ่อมาช่วยอปปสนะคะท่านก็ทำอยู่แล้วค่ะมาช่วยอปปสแล้วแต่จะช่วยคนละไม้ละมือคนละปัญญาคนละหน้าที่นะคะเอ่อก็เหมือนท่านออกมาช่วยหลวงปู่แสงโอ้หลวงปู่เหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ ถ้าจะเปรียบอีกทีนะคะ เอ่อพูดแบบหลักของพุทธศาสนาที่ เมตตานะคะก็ถือว่าผู้ที่เป็นต้นเหตุนะคะที่เป็นต้นเหตุ ให้เรื่องนี้เกิดขึ้นมา ตอนนี้เขาก็คงจะร้อนๆหนาวๆเขาก็เหมือนกับว่าไม่เป็นสุขหรอกค่ะเพราะเขาอ่ะเหมือนถ้าว่าอีกทีก็เหมือนตกนรกทั้งเป็นเพราะเขารู้ความจริงทีหลังนะคะนี่ถ้าเขาไม่มีเจตนานะคะแต่เขามาเจอเหตุการณ์เขาก็เลยตีความหมายไปในแง่นั้นเพราะว่าข่าวมันมีเยอะจัดไงคะมันมีเยอะจัดที่ประเทศนี้เขาก็เลยตีไปแง่นั้นเขาลืมพิจารณาว่าหลวงปู่อ่า เป็นอ่าสูงอายุขนาดนี้แล้วเขานึกไม่ถึงนะคะเขาที่เขาเขาคงจะรู้แล้วล่ะค่ะเขาคงจะร้อนร้อนหนาวหนาวคงจะไม่เป็นสุขนึกว่าสงเคราะห์เวทนาเขาเป็นต้นเหตุ เขาไม่รู้นะคะแต่ถ้าเผื่อเขารู้เขาเจตนาเขาต้องการจะสร้างทำลายพระศาสนาท่านไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ไม่ไม่มีใครต้องลงโทษเขาแล้วค่ะกฎแห่งกรรมยิ่งใหญ่ค่ะกฎแห่งกรรมยิ่งใหญ่เขาจะได้รับตั้งแต่อยู่ในโลกมนุษย์นี่แหละค่ะเมื่อตายไปก็ไม่ต้องกลัวเลยค่ะนรกเปิดเต็มที่เลยค่ะมหานรกด้วยค่ะมหาอเวจีด้วยค่ะอืมนั่นแหละค่ะนี่นี่หมายถึงต้นเหตุนะคะถ้าเขาไม่เป็นเจตนาก็คือว่าเขาก็ไม่สบายใจอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ถ้าเขาเจตนาอย่างที่ว่านะคะแล้ว อ่า อ่าแล้วก็เป็นเหตุตรงนี้อีกด้วยนะคะ เอ่อ เป็นหลวงปู่เมตตาค่ะ อ่าเหตุจากหลวงปู่เป็นเหตุหลวงปู่อาจจะเมตตาไม่ใช่อาจจะละค่ะพระธรรมจัดสรรว่าอืม จะได้สอนคนโลภนะคะ อ่านี่แหละค่ะเหตุการณ์ทั้งนี้ครั้งเนี้ยหลวงปู่เมตตาคนโลภต่างหากล่ะคะโลภโลภอยากได้อยากได้อยากเอาประโยชน์ หาประโยชน์ในโลกใบนี้อะไรที่จะเป็นประโยชน์เอาหมดลืมข้อรอบคอบนะคะอันนี้คงหมายถึงโลภอยากได้ข่าวก็เป็นไปได้นะคะ อนาคตข้างหน้าผู้โลภก็จะได้ก็จะได้พิจารณาละทีนี้จะได้ระวังตัวจะได้มีสติจะได้ ว่ามาช่วยพระศาสนาจริง ไม่ใช่เอาตัวโลภให้มันมันบังคับเราท่านต้องเอาชนะตัวโลภด้วยนะคะแล้วท่านจะช่วยพระศาสนาจริงดังที่ท่านพูดว่าท่านออกปกป้องพระพระพุทธศาสนาท่านออกช่วยพุทธศาสนาที่ตามปราบผีปราบมารอยู่นี่ปราบคนผิดอยู่นี่เพราะเพื่อช่วยพระพุทธศาสนาถ้ามันเป็นตามนั้นจริง แต่เจตนาของท่านจริง บุญกุศลก็จะคุ้มครองท่านฝ่ายที่ท่านทำทำมาแล้วแต่ฝ่ายที่ท่านเจตนา มันก็จะเป็นเป็นผลเหมือนกันแต่แต่แต่ฝ่ายที่ท่านเสียรู้ตัวโลภมันก็จะเป็นโทษเหมือนกันสรุปแล้วโลกใบนี้ มันมันจ้องจะลงโทษมนุษย์นะคะท่านทั้งหลายท่านที่เคยทำเจตนาดีแต่พอมีผลประโยชน์ก็เลยลืมไปเหมือนกับอย่างนี้นะคะเหมือนกับว่าได้ห้าแล้วก็จะเอาสิบนั่นแหละค่ะพอจะเอาสิบก็เอายี่สิบไปอย่างเงี้ยค่ะหยุดไม่เป็นมันเป็นเรื่องของอวิชชาค่ะเป็นเรื่องของกิเลสมารค่ะเป็นเรื่องของกรรมค่ะเป็นเรื่องของธรรมชาติค่ะไม่ไม่มีไม่มีใครที่จะไม่ผิดเกิดมาในโลกใบนี้ผิดทั้งนั้นแต่ว่าในเมื่อพุทธศาสนา เอ่อเกิดแล้วสงเคราะห์แล้วทำมาจากหมุนแล้ว สองพัน กว่าปีแล้วแล้วทำไมไม่ศึกษาเข้าไปลึกๆอ่าเพราะว่ามันเป็นการช่วยตัวเองและเป็นการช่วยพ่อแม่พี่น้องเป็นการช่วยเพื่อนร่วมโลกเป็นการถวายงานพระพุทธศาสนาเป็นการรักษาพุทธศาสนาท่านศึกษาลึกๆท่านเอาประโยชน์แต่พอพอประมาณ เอาแต่พออยู่ได้อย่างนี้ค่ะ ท่านช่วยชาติบ้านเมืองช่วยพระศาสนาค่ะ แม่แจ้ขอ ฝากไว้ คน ลูกหลานรุ่นหลัง พอจะฟังแม่แจ้พัดพูดภาษาบ้านๆนี่แหละค่ะภาษาชาวบ้านนี่แหละค่ะ ภาษาให้ลูกหลานเข้าใจได้นี่แหละค่ะ ส่วนภาษาศัพท์ของพระไตรปิฎกภาษา อะไรจดบันทึกแม่แจ้ก็เรียกไม่ค่อยถูกหรอกลูกหลานก็ต้องอภัยให้แม่แจ้ด้วยนะคะแต่แต่เท่าที่รู้นี่แหละค่ะว่าวันนี้เป็นวัน มหามงคลแล้ว หาทุกท่าน ให้ให้ ให้เพื่อนร่วมโลก ถวายพระพุทธเจ้านะคะถวายพระพุทธศาสนานะคะ ให้ก็หมายถึงว่าให้โอกาสนะคะ อย่าเพิ่งลงโทษเขาขนาดหนักนะคะมันจะไม่เป็นการถวายพระพุทธเจ้านะคะเอาเป็นว่าพระพุทธเจ้าเองพระศาสนาเองพระองค์ก็ยังทรง เอาโทษ เฉพาะครั้งที่สามนะคะครั้งหนึ่งก็ทรงให้อภัยครั้งสองก็ ตักเตือนนะคะเตือนตักเตือนแล้วก็สั่งสอนนะคะ แนะนำนะคะครั้งสองแต่ยังยังมีครั้งที่สามคราวนี้ละที่ที่พระองค์ตัด ไม่เยื่อใยเลยขาด ยกเขาไปเป็น ปะทะปรมะไปเลยค่ะเพราะไม่เอาค่ะ ประเภทนี้ค่ะเพราะนั้น ให้โอกาสสามสองวาระก่อนพระองค์เป็นคนเป็นผู้ให้ไว้เป็นผู้พาดำเนินไว้ก็ขอ น้ำใจ ของผู้ที่มี มีปัญญาแล้วแก้ไขสถานการณ์ก็แบ่งน้ำใจตรงนี้ออกไป ให้ให้โลกอยู่เย็นเป็นสุขให้พ่อให้สมเด็จพ่อให้พระพุทธองค์ทรง ชื่นใจนะคะแม่แจ้ไม่ได้มาเพื่อจะเข้าอยู่ข้างใดข้างหนึ่งนะคะแม่แจ้พูดตามหลักของธรรมชาติเท่านั้นเองค่ะเพราะทุกคนอยู่ใต้อำนาจธรรมชาติอยู่ใต้อำนาจกฎแห่งกรรมอยู่ใต้อำนาจอวิชชาอยู่ใต้อำนาจมารมารมันครอบงำ มนุษย์โลกขอให้ถ้าถ้าทุกท่านตั้งใจ จริงก็ขอให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยถ้าท่านมีเจตนาก็ก็ไม่บังอาจว่าจะไปว่าท่านกรรมมันไม่เว้นอยู่แล้วค่ะก็แม่แจ้ขอคลิปนี้ก็ขอฝากไว้กับลูกหลานเป็นวันพิเศษนะคะแม่แจ้ขออ่า อ่ายุติลงแต่เพียงเท่านี้แล้วแม่แจ้ขอบคุณโมทนาบุญ สายทางสายธรรมที่ติดตามแม่แจ้มาแม่แจ้ก็ทำได้แค่นี้แหละค่ะตามภาษา ศรัทธาแล้วก็อยากเอาประโยชน์ที่ร่างกายยังพอใช้ได้อยู่นะคะก็ยังพออาศัยอยู่ก็จะอาศัยมันทำไป ตะเกียกตะกายส่งข่าวมาหาญาติธรรมทาง เฟซบุ๊ก ทาง YouTube ทางอะไรโซเชียลอะไรอย่างนี้ล่ะค่ะก็ขอให้ท่าน เ, เห็นประโยชน์ท่านเข้าใจ ถ้าท่านเข้าใจได้ผู้อื่นก็ต้องเข้าใจได้เพราะทุกคนมีจิตแบบเดียวกันมีจิตอวิชชามีจิตกิเลสมีจิตมารเหมือนกันแต่มีจิตเป็นผู้รู้เป็นตัวรู้เป็นนักรู้เหมือนกันนี่แหละค่ะตรงนี้แหละค่ะเป็นผู้รู้เป็นตัวรู้เป็นนักรู้เป็นคนเป็นนักท่องเที่ยวเป็นผู้รู้แจ้งในสามแดนโลกธาตุเหมือนเหมือนกันเพียงแต่ว่า เรายังไม่ได้แก้ไขมันให้มันออกจากธรรมชาติมันก็เลยพาเราเกิดเกิดดับดับรู้รู้สุขรู้รู้รู้ผิดรู้ถูกรู้อ่ะรู้อ่าอ่าสมมติอยู่นี่แหละค่ะถึงจะเป็นวิชาความรู้ก็เป็นอวิชชาค่ะความนั้นคำว่าอวิชชาก็คือวิชาเหมือนกันแต่มันเป็นอะค่ะมันเป็นอะหมายถึงว่าเป็นวิชาที่ยังไม่เป็นสมุจเฉทยังเป็นวิชาที่อ่าที่จะต้อง ให้เป็นให้เป็นสิ้น ให้ไม่เหลือคำว่าอ่ากิเลสเหลือเลยหรือความ ไม่สะอาดเหลือเลยฟอกจนสะอาดนั่นแหละค่ะฟอกจนสะอาดก็ก็เป็นวิชาล้วนๆค่ะถ้าฟอกยังไม่สะอาดก็ยังเป็นอวิชชาอยู่ถึงจะเป็นสิ่งที่ว่านะคะภาษาย่อถ้าเราไม่ปฏิบัติเราเราจะไม่เข้าใจภาษาพอเราไม่เข้าใจภาษามันก็เลยทำให้เราไม่ค่อยมีกำลังใจที่จะภาวนานะคะสรุปแล้วนะคะทุกคน มีคำว่าอวิชชาก็คือคือวิชาความรู้เหมือนกันแต่มันรู้แล้วมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันรู้สิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันรู้เรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงมันรู้ในสิ่งโลกใบนี้มันเกิดขึ้นตามความเป็นจริงทุกอย่างมันรู้พวกนี้ค่ะแต่ทีนี้ถ้าเราวิชานี่แปลว่าให้รู้ความจริงค่ะค่ะให้รู้ความจริงแค่นี้แหละค่ะ อันอันนั้นถ้ารู้รู้ยังไม่ยังไม่ชัดรู้ยังเป็นอวิชชาอยู่รู้ยังเป็นกิเลสมารอยู่ก็เรียกว่ารู้ ในสิ่งที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงอันนี้ย้ำหน่อยนะคะมัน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 อาจจะสับสนอาจจะมันละเอียดนะคะ ย่อแล้วมันก็ละเอียดว่ารู้ทีนี้เป็นว่ารู้แจ้งรู้นิโรธรู้ด้วยปัญญาค่ะรู้ด้วยภาวนาค่ะรู้ด้วยดำเนินมาตั้งแต่ศีลนะคะศีลทานทานศีลภาวนานั่นแหละค่ะเออรู้อันนี้ละค่ะถึงจะเป็นวิชานะคะเอาเอาเป็นว่าว่าจะลงฝากไว้แค่นี้นะคะวันนี้ขออนุโมทนาบุญ กับท่านผู้สาธุสาธุมาแม่แจ้ฝากไว้ฝากไว้ด้วยนะคะฝากฝากท่านทั้งหลายผู้มี power ผู้มีเส้นทางสายทางที่จะส่งต่อสู่โลกได้แม่แจ้ทำได้แค่นี้แม่แจ้ต้องฝากท่านทั้งหลายค่ะอนุโมทนาบุญนะคะสาธุสาธุค่ะ